นี่ไงร้านเนี้ย
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่เรานะเราจะกินป่ะ
เดี๋ยวจอดฝั่งเซเว่นนะครับ
ไก่มาอีกแล้วไก่อยู่ป่ะ ฮะ พ่อไก่ยังอยู่ ไม่ใช่จะหมดแล้วเหรอ จากเช้าจบกัน ตรงนี้ก็เป็นตลาดนัดนะ คน ขอเหรียญบาทหนึ่งละมีไหม เหรียญหนึ่งบาท มีป่ะ ห้าสิบ ห้าสิบ ไป
ที่ดีนะมีบัตรกด
อืม
จริงก็กดได้สองหมื่นเออไม่กดอ่ะอย่าเลย ขอร้อง เดี๋ยวกดไม่ได้
ก็ไว้ให้ให้เนี่ยนั่นก่อน ก็ไว้ให้เนี่ยก่อน
กี่แหละเดินกลับปะ
เดิน
แล้วกลับเอ้า เนี่ยผมก็อยากซื้อรถเนี้ย นี่แหละ เห็นปะ
เออ
รถมันเท่นะ
โอ้ยหมด
เอ้ยหมดไวจัง
โอ้ยหมด โอ้ยยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ อุ้ยมีตีนไก่พร้อม
น่าจะนานดูจากทรงแล้ว
หม้อนู้นหม้อนู้นตีนไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหรอเลยรอเลย
อะไรจ๊ะ
รอรอรอตีนรอตีน
เกมเดี๋ยวเดี๋ยวลงหม้อต่อไป
อ๋อเพิ่นบ่ทันทอด
อ๋อ อ๋อ นี่ไง
จะรอไหม
เนี่ยว่าสองห่อเร็ว
ตรินอะ
แม่กินไม่ใช่ผมกิน
อ้าวแจกไม้จ้ะ เหลือสองอย่าง อย่างหนึ่งหมดหมดแล้วนะ ตูดเปิดหมดแล้วตูด สองไม้ข้าวเหนียวไหม เยอะเยอะกว่าผม
สี่
หม้อหลังก็มีหม้อนี้ก็มี แต่หม้อนี้มันสุกก่อน สองไม้ให้น้าเขาด้วย
ว่าไงคะคุณพี่ ทำไมวันนี้สวยจังเลยอ่ะ ปาก ปากสวยสวย
<laughs> ถูกบ่แพงเอาแดงไว้ก่อนพี่น้อง
จ้า
<laughs> นานไหมปีนนานไหม
สิบนาทีครับ
ประมาณ สิบนาทีรอไหมแว่น
รอได้ไหม
เนาะ
วันนี้ปีนอวบๆนะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเจอไง
ไม่เจอใช่จะทอดอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งทอดวันเดียววันอาทิตย์จ้า
โอเค
ของน้าสองไม้นะคะ สามจ้า อ้าวอะไรมันอยู่ใต้นี้ เดี๋ยวสี่ห่อ
พ่อตีนพี่น้อง
อ้าวเจ๊ถุงไปไหนอ่ะ
รอตีนก่อน
นี่ไงอยู่นี่ ที่ลมมันมาตังมันไม่ปิว
จะเอาไอ้นี่ไหมแม่ยำให้
อะไร
เอาไก่ไปยำ เอาปะ
ได้หมด
หรือว่าจะค่ะไปกินก๋วยเตี๋ยว
ยำก็เออ
ยำเนาะ
มีผักอยู่ใช่ไหม
ผักไม่มีก็ซื้อร้านปุ๊ก
สี่ห้าจ้า
ได้ได้ก็จะนั่งรถกลับเลย
อืม
เจ็ดสิแปดสิ
เอาไก่สองไม้
เก้าสิ
เหนียวสองห่อ
เหนียวสองห่อเหนียวสองห่อไหมเอ้ย
เท่าไหร่ครับ
สี่สิบครับ น้ำจิ้มเอาไหมครับเหนียวสองห่อ
โอ้
เออนี่แอน ถามคนถูกแมว
แล้วก็เอานี่ สองไม้พอไหมบ้าน
ดัน
สองไม้พอไหม <coughs> เขาบอกก็เจ็บคอแล้วบัด
อ่า
เอานี่ซองให้แล้วก็ซับ
สับ
อืม
ปอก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 
ข้าวเหนียวสี่
สี่ได้เลยจ้า
อืม เอามา
เอาปะละ
สามดิ
สามอะไร
ก็เดี๋ยวไว้ให้พี่ยิวด้วย
สอง อะไร
เอามาสาม
อะไร
กระเป๋าตังค์จะให้กระเป๋าตังค์
เออตั้งอยู่ไหน
นี่อยู่ตรงเนี้ย
เขาลงหมดแล้ว จะหมดแล้วตอนนี้ เนี่ย ห้าห่อแล้ว
แกเยอะจัง
ฮะ
แกเยอะจัง
ห้าสำรองไง
ผมให้แม่
สำรองสำรอง
จ่ายเงินนะเนี่ยไม่ได้ไอ้นี่นะ
โอ้รถไฟฟ้าไม่ยอมมา จะถ่ายรถไฟฟ้าจะหน่อย
ปวดคอ
ไม่ยอมมาเลย
เมียวเมียว สามสิบครับ
แค่นี้แหละพี่น้องบ๊ายบายบุยบุย